ครับผม
ชิมไหมพี่บ่าว กระดาษมาพี่หน่อยค่ะ เลย
ดูครับภูนี้ลูกที่แถมให้ลูกค้านะ
แถมให้ลูกค้านี่แหละจะกินเองกับพี่บ่าวนี่แหละมาพี่บ่าว
ใช่ เจ๊อ้อมบอกครับผม
หน้าได้ไหม
สวยสวยครับ
หน้าพูดถึงหน้าไหมคะ
หน้าแม่ค้าก็ได้ครับ
เปิดมาเลย ชิมก่อน
ชิมเลยครับโอ้โหนี่ มาเลยครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ชิมไปเลยหน้าร้านครับ
อร่อยมากพี่บ่าวพี่บ่าว
อร่อยหวานมันนะครับ
ไปดูข้างใน ดูของเรานี่แหละโอ้โห
สวยมากครับ เม็ดเล็กๆเลยนะครับ
อันนี้จะให้พี่บ่าวแต่ว่าขอชิมมันนึงนะพี่บ่าวนะ
ครับผม <laughs> ครับ จัดไปเลย ดูสวยๆเลยครับเอาเดี๋ยว
มาพี่บ่าวมา
นี่ เจ๊รีวิวไปเลยนะครับ <laughs> นี่ดูครับ
หน้าได้ไหมหน้าได้ไหม
ได้ครับได้
สุกแต่แกะออกมามันก็ไม่ได้เละเนาะพี่บ่าวเนาะ
ใช่ครับ ของนี้มันกรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ยลูกเนี้ย
แล้วแต่จะเรียก
ครับ
แต่ทางร้านเรียกสุกพอดีถ้ากรอบกว่านี้มันก็จะออกแข็ง ครับค่ะ โอ้ไม่ใช่เขาหลับแล้วเหรอเขาสั่งจะเปิดร้านแล้วนะ
สวยๆ <laughs> ทุเรียนยังมีอยู่นะครับผม 2-3 เข่งยังได้อยู่ แข็งๆมาตกบ่ายมาก็ได้พอดีนะครับ สำหรับ FC ที่อยู่ใกล้ๆนะรีบมาเลยนะครับ
รีบมาเลยเหรอพี่บ่าว
รีบมารีบมาเลยนะครับ ฝนไม่ตกแล้วแดดมาแล้วครับ สบายใจแล้วผู้รับเหมา ออกไป2เข่งใหญ่ๆแล้ว
นี่ไง น่ารักน่ารักดูอันเล็กๆมั่งดูอันใหญ่ๆเยอะแล้ว
นี่ <laughs> ดูภูเล็กๆกันบ้าง วันนี้ราคาขายกิโลกรัมละ150 บาทนะครับ FC 150 บาท ทุเรียนหมอนทอง ลูกใหญ่ๆเลยนะภูที่สวยเป้งๆไปเลยนะผม
ค่ะ
สุกปั๊มทานดูเนื้อก่อนได้นะครับ สวยๆเลือกให้ถูกใจไปเลยนะครับ
จ้าเปิดให้ดูก่อนจ้าแต่สวยๆจ้า
ดูเนื้อก่อนดูเนื้อก่อนได้ ไม่ถูกใจก็
สวยๆขายไม่สวยกินเอง
ไม่ ครับ ไม่ถูกใจก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าไปเลย เอาให้ถูกใจครับ ดูได้ทุกลูกนะครับเพราะว่าของมันอยู่ข้างในนะครับ
ไหนดีครับ อะไรนะลูก
นี่ลูกค้าก็เข้าแล้ว
นี่แหละรังมดแหละปลอดสาร
เลือกได้เลย <laughs> ใช่ดูก่อนเลย
ใช่ใช่พิมพ์นิยมเลย
พิมพ์นิยมนะรังมด ดูเนื้อก่อน ดูเนื้อก่อนได้เลยนะครับ
โอ้เหลืองเป็นทองเลย ไม่เอากินเอง
ได้ไหม
น่าจะลูกสุดท้ายมั้งเนี่ยฟ้าที่เป็นรังมดเนี่ย
กระดาษ อยู่ฝั่งโน้นนะถ้าจะดู
บอกไปเลยนะคะ4 โล 3จ้า
นี่รังมดลาดำนะ ทุเรียนลาดำครับ FC แต่มันก็ กันภาษาบ้านผมเอิ้นก็เอิ้นยังก็เพียไฟครับเพียไฟ เหมือนกับที่อยู่กับ น้อยนานะครับ บอกเซียน เซียนเหมือนเรียนมา ประสบการณ์20 ปี
น้อยไปหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ขายทุเรียนอย่างเดียวนะครับผม
ผ่าดูข้างในหน่อยไหมป๋าผ่าดูเม็ดไหม
ต้องครับ
จ้ะ
มันทำไมเป็นอยู่นู่นหมดเลยละเธอ
ใส่ไปแบบนี้เลยนะ
ครับ
ชอบลูกไหนเรียกเลยครับ สุภาพกำลังดีเลยไม่นิ่มไม่แข็ง ไม่หมดนะยายไม่หมดไม่กลับนะวันนี้นะ
รีบเริ่มไหมครับ
บอกแม่เมื่อกี้ นะยาย บอกแม่เมื่อกี้รีบเลิกเปล่า
ได้
อย่าหนูนะ
ได้
จริงเปล่า
เขาเปิดเสรีแล้ว น้องบอกมันก่อน โอเคค่ะ
อยากกินลูกไหนมาเรียกกันเลยพี่บ่าว
<laughs> ครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ ปุ๊บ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 ไปเลย ต้องดูเนื้อข้างในก่อนนะครับลูกค้าเพราะว่ามัน
ขอบคุณค่ะ
เพาะอยู่ข้างนอกมันก็ประมาณนึงนะครับนี่ทุเรียนก็ยังมีอยู่ สำหรับร้านเจ้อ้อมนะครับมาเลย สังเกตง่ายๆนะจะอยู่ถนนเส้น เทพารักษ์นะครับผมมุ่งหน้าไป
ยายแพ็คแพ็คแพ็คจะได้ตังค์ โอ้นี่คืองานแบบนี้น่ะ
มุ่งหน้าไป
เขาขึ้นสุกแล้วเหรอ
บางบ่อนะ ร้านจะอยู่พิกัดก็ตลาดนัดเรือบินนะครับผมตลาดนัดเรือบิน
ไม่ได้หนูขายไม่ได้พี่หน่อยว่าอะไร
โอ้ยสวย
พี่บ่าว
ครับผม
กรอบนอกนุ่มใน
ได้ อันนี้ออเดอร์ลูกค้า
5 โล 5เอา
สั่งออนไลน์
มาถามอะไรข้ามอาทิตย์เอาวันนี้รอดก่อนไหม
<laughs>
โอ้ได้อยู่พี่หน่อยสวยสวย
โอ้โหได้อยู่นะครับเนี่ย
จ้ะ
ครับสวย
ไปส่งลูกค้าเลย
บอกเลย
โอ้สวยมาก
ลูกนี้ ออเดอร์ออนไลน์ใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้
หนึ่งลูกไปแล้ว
ไม่ที่ถามเนี่ยเพราะว่า ฝั่งหน้าไม่ตก ทำบนบ้าน ทำบ้านบนบ้านร้อน
โทรมาได้เปิดร้านนั่นเหรอพี่หน่อยโอ้จนจะขายห้มดเลยเพิ่งจะให้ลูกค้า
โอ ยดู ดีไม่หมดก่อน
สวยอยู่นะ
<laughs> ได้อยู่ครับ
ได้ได้ได้
ครับ
สวยสวยจ้าจ้า อันนั้น5 โล 5
บอกลุงเข้าบ้านเลยก็ได้นะ
5โล 5 เท่ากัน
บอกลุงเข้าบ้านเลยก็ได้
อยู่ทำไม
แดดมาแล้ว
มันมีเพียงงามๆอยู่ขายงามๆไง
สวยๆนะครับผม
จ้า
วันนี้ก็ ราคาขาย150 บาทนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับผม วันนี้มีสุกกำลังกิน สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม วันหยุดแวะมาอัปเดตอันนี้ก็ลูกค้าสั่งออนไลน์ไป2ลูกใหญ่ๆ
อย่างหนักนะที่นี่มาไม่มีฝน
เอาเหรอ โอ
มัน้พัดไปหมดแล้วครับดีแล้วครับ
ที่นี่ ฟ้าประทานมาไม่ให้ตก
<laughs>
แล้วก็มาตกอยู่ตรงไหนอีกที่นะตอนนั้น บางที ก่อนถึงว่าโตนะ
โอ้โห
ก่อนถึงว่าโตแล้วก็ตกหนักเลยนะ
เอา
เยี่ยมที่ซีหน่อยนะยาย
ยั่ว FC ก่อน
ขาขาดมาเอาใส่แพ็ค ให้มาช่วยขายของมาบ่นอะไรให้ฟังหน่อย
อันนี้จะแพ็คลงกล่องให้ลูกค้านะผมแพ็คขายเลยสำห
แพ็คไปกินไป
รับคนที่กินน้อย <laughs>
อู้หวานมากเลย เขามาขายลิปให้เขาบอกลิปไม่ติดแมสไง เขามาลองให้เมื่อกี้เนี่ยเขาไปแล้ว
โอ้โหครับ ขอบคุณครับ
กินก่อนค่อยโอนก็ได้
<laughs> กินก่อนเลย
กินก่อนแล้วค่อยโอนก็ได้ค่ะ
ต้องโอนก่อนนะครับผมค่อยไปส่งนะครับ
พี่บ่าวไปกินกับไอ้นี่นะข้าวเหนียวมูนนะ
อ๋อครับผม
เปล่าก็ได้พี่บ่าว
ไม่ได้ไล่นะแต่ว่าเตรียมไว้ให้เฉยๆ
ลูก ครับ ขอบคุณครับ กำลังพอดีเลย
เดี๋ยวมาพี่บ่าวโอ้พี่บ่าวดู
โอ้โหครับ
เสียดายแต่มันสุกเนาะ
ครับผม กินกับข้าวเหนียวมูนพอดีนะครับ กินกับไอ ทำไอติมไอติมทุเรียนครับ
ไม่บางคนก็กินแบบนี้หวานมาก
<laughs> ครับ
พี่บ่าวฟังดีๆนะไม่ได้ไล่นะแต่เตรียมไว้เฉยๆนะ
เอ้ย
<laughs> มาอัปเดต
ไม่กลัว
ไอ
บางทีเบอร์หายกลับมาพี่บ่าวหายแล้ว
เฮ้ยคุณพี่ ซื้อทุเรียนจอดตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมเขาว่าเปล่า
ได้เสียบขึ้นมาพี่หน่อยเข่ง
ได้ครับ
เอาขึ้นมาใช่ไหม
ทุเรียนหนูบอกว่าไง
ขึ้นข้างบนก็ได้ครับพี่ ตั้งสองฝั่งครับผมได้อยู่ได้อยู่
เข่งนี้ไปไหนครับอ่ะ
ลูกค้าก็มาอยู่นะครับ
ผมเอาไว้กลางแล้วนะที
พี่หน่อยบอก
ไว้กลางลูกมันกิโลเนี่ยมันใหญ่ยัง
ไม่ต้องกลาง
<laughs>
เอาแบบพอดีกิน
เอาที่บอกเมื่อวาน
ก็เท่าเดิม
จ้าจ้าจ้าลูกเล็กลูกใหญ่นี่ไง
นี่พอดีกินแบบไม่นิ่มมากนะ
ไม่นิ่มไม่แข็ง
อ่ะมีแค่สองหน่วยเหรอ ฮะตีเลยไหมเนี่ย
ใจเย็นๆดิ
ไม่ไหวนะจะตีเลย
นั่นแหละ
นี่โลอะไร
150
150ครับ
ไม่ได้ปอกให้ใช่ไหม
ปอกให้ค่ะ
ปอกให้เรียบร้อยพร้อมกินครับ
ดู
ปอกเปลือกให้ลูกค้าเนื้อไว้กินเอง
ได้ ผมจะเปิดไว้
เปิดมาเปิดกลับไม่โกง
ราคาส่งหมดแล้วครับ
สวยมากพี่สวยมาก
มาเอาหมดแล้วครับ ครับผม
สุดยอด
เดี๋ยวแจ้งทางเพจนะครับ
4 โลครึ่งพี่
เพจเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินครับผม ไม่บอกราคาเลย
เดี๋ยวสินู่นน่ะคนคิดตังค์ก็คิดเอาก็ได้4 โลครึ่งเท่าไหร่
4 โลครึ่ง
4 โลก็600ครึ่งโลอีกเท่าไหร่4
150
โลครึ่งเท่าไหร่พ่อค้าสุดหล่อ
675เหรอไม่ใช่บอก
ประมาณนั้นแหละมั้ง
ใช่นะกิโลก็600
จ้าจ้า
675ครับผม
สวยมากเลยไฮไลท์เลยลูกนี้
ได้ไหมครับ
ร้านทุเรียนเจ้อ้อม
โอ้ยขอบคุณครับ สวยๆเลยนะ
สุกกำลังดีครับผม
ยายขอถาดพรมหน่อยเร็วเจ้าที่เจ้าที่แรง
ลูกค้าอยู่ไกลไหมครับ
ถาดพรมใส่ลูกค้า
โอ้ลูกค้าเรามาเนี่ยน้อย
มาไม่รู้
ครับเรืออยู่สองเข่งสามเข่งครับ
เห ลือสามเข่ง
ลูกค้าอยู่ไกลไม่ให้มาเหรอ
ครับผมลูกค้าอยู่ไกล
วันนี้ทุเรียนเข้าน้อยนะครับโอ้โหสวยๆอยู่นะครับ
ว้าว
มาเลยจ้ะมาเลย
ผมไม่ได้ครับลูกค้า
ใส่ถุงด้วยผมใส่ถุงด้วยยายเดี๋ยวมันจะใส่ยาก
ไม่ได้ครับ
ผมใส่ถุงเดี๋ยวมันจะใส่ยาก
มาเลยจ้ะ
ครับผม ครับผม
มีประมาณ4 โลลูกค้าจ๋า
มีสุกครับสุกกำลังดีครับ สุกกำลังดีเลย
สุกพร้อมทานเลยจ้ะ
ไม่นิ่มไม่แข็งครับผม
เออระยะสูงต้อง
พี่ไปไหนพี่ไปไหน675จ้ะ ใช่ไหม
ครับผม
4 โลครึ่งอ่ะ
65ครับ
กรอบนอกนุ่มใน
มีกรอบไปเลยแล้วก็มีสุกพร้อมทานแบบกรอบไปเลยครับค่ะ นี่เนื้อประมาณที่แก่นี่แหละไม่นิ่มไม่แข็งกลางๆพิมพ์นิยมอยู่นะ
ยอด1,870 ลูกค้าครับเป็นลูกเอาไป
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินไปเที่ยวด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม